สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จัดหนัก พิเชษฐ์ขู่ประยุทธ์ รีบจัดการตัวเอง ถ้ามีเสียงปืนเด็กตาย จะไม่มีแผ่นดินอยู่ที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายศุภชัย โพธิ์สุรองประธานสภาคนที่2ทำหน้าที่ประธานการประชุมเพื่อพิจารณารายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาหลักเกณฑ์และแนวทางการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 โดยที่ประชุมเปิดให้สสอภิปรายอย่างกว้างขวางโดยนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน สสเชียงรายพรรคเพื่อไทย อภิปรายว่าเป็นความจริงที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยึดอำนาจมาเป็นความจริงจะกลัวทำไมและวันนี้ตัวแทนของประชาชนมีโอกาสได้พูดตนจึงอยากให้สสร.ที่จะตั้งขึ้นมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ยึดหลักรัฐธรรมนูญฉบับปี 2517 ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญที่มีเสรีภาพและยึดรัฐธรรมนูญปี 2540 รวมถึงยึดรายงานของกมธ.วิสามัญที่เสนอมาวันนี้ถ้ายึด3อย่างรวมกันเป็นต้นแบบประเทศจะเดินต่อได้ผมขอฝากกมธ.วิสามัญไปถึงนายกรัฐมนตรีว่าวันนี้ท่านรีบจัดการของตัวเองและ3 ป.รีบจัดการตัวเองซะถ้าท่านไม่รีบจัดการแก้ปัญหาไม่รีบต่อการเสวยอำนาจท่านจะไม่มีแผ่นดินอยู่ตราบใดที่มีเสียงปืนและมีเด็กเสียชีวิตวันนั้นท่านจะไม่เหลืออะไรเลยจะไม่มีแผ่นดินอยู่ในโลกนี้ฝากเตือนไปยังพลเอกประยุทธ์รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับใหม่ที่เป็นความหวังของคนไทยที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างแก้ปัญหาการปฏิวัติที่จะเกิดขึ้นต่อไปด้วยนายพิเชษฐ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ